สวัสดีค่ะ เรามาพบกันหลักสิบล่างนะคะ ยังเดินดีอยู่นะคะ สูตรที่ 5 นะคะ สูตรใหม่ค่ะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเราก็ค่อยเอามารวบรวมเปรียบเทียบกันนะคะ ขออ่านคำเตือนสักนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ มาเดี๋ยวกลัวคลิปยาวค่ะ หลักแสนนะคะ นี่จะเป็นหน้าข้อ 1นะคะ หลักหน่วยหน้าข้อ 1นี่จะเป็น เดี๋ยวดูแป๊บนะ จะเป็นข้อ 3นะคะ เป็นคนที่ถ้าไม่ได้ดูแล้วไม่ค่อยแน่ใจนะ มาบวกกันเลยนะคะ 4บวก1ก็เป็น5นะคะ5บวก3ก็เป็น8นะคะก็เอา8มาวางตรงนี้ค่ะ8 9แล้วค่ะ8 9แล้วก็นี่บวก4แต้มก็เป็น3ใช่ไหมคะก็เป็นประมาณนี้ค่ะ คลิปมันเบลออะท่านผู้ชม ตอนเช้าก็กลับขอโทษขออภัยนะคะ พอดีคลิป มันเบลอๆนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม เห็นอะไรของเขาไม่รู้นะ ก็ลงไปแล้วเนาะ เรามาดู เข้าที่ตัวเลข9ดีนะคะ มาดูงวดต่อไปค่ะ โอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ งวดต่อไปค่ะ9นะคะ บวก1ก็เป็น0ค่ะ บวก9ก็เป็น9นะคะเอา9มาวางค่ะ9แล้วก็0นะคะแล้วก็4ค่ะ บวกตัวนี้5ก็เป็น4นะคะ ก็เข้าที่ตัวนี้ค่ะ เป็นงวดที่2เนาะดูงวดที่3กันค่ะท่านผู้ชมเสียงอาจจะเบานิดนึงนะ พูดไปพูดมาก็เสียงเบาลงไปเรื่อยๆ มา3บวก9ก็เป็น12นะคะ12บวก4ก็เป็น16นะคะท่านผู้ชมเอา6มาวาง คลิปนี้ เกินไวไวเกินไปก็ไม่ได้นะ เท่าไหร่นะ7ก็เป็น6ใช่เอา6มาวางค่ะ6 7 1นะคะ ก็วงแค่หลักสิบก็พอนะคะ มาดูงวดที่เพิ่งออกไปนะคะ งวดที่เพิ่งออกไป 7บวก5ก็12 2บวก2ก็เป็น14นะคะเอา4มาวางค่ะ4นะคะ4แล้วก็5นะคะก็เป็น9นะคะ งวดนี้เห็นไหมคะก็ยังเข้าอยู่ เป็นสูตรใหม่ทั้งนั้นนะคะท่านผู้ชมนะ สูตรใหม่เอามาลงกับสูตรเก่าค่ะท่านผู้ชม นะมาเปรียบเทียบกับสูตรเก่านะคะ สูตรเก่าของเราก็มีเราก็ต้องหาสูตรใหม่ให้มัน มากที่สุดเราถึงจะได้มั่นใจนะคะ มา ดูอีก คลิปที่จะออกนี้นะคะท่านผู้ชมคลิปที่จะออกงวดที่จะออกนี้ค่ะ9นะคะบวก8ก็เป็น17ลงท้ายเลขใช่ไหมเนี่ยลงท้ายเลข7นะ7บวก7ก็เป็น4ค่ะท่านผู้ชม ก็เหมือนตัวเก่านะคะ เหมือนตัวเก่าท่านผู้ชมคิดว่า ในนี้ท่านผู้ชมคิดว่าตัวเก่าเนี่ยมันจะมีตัวไหนบ้างเนาะหรือว่ามาตัวเก่าตัวนี้หรือว่ามาตัวนี้นะ เรามาดูที่นี่เรามาเปรียบเทียบกันเลยค่ะ เปรียบเทียบกันเลยหลักสิบนะคะ อาจจะลายหูลายตานิดนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะมีทั้งหมดประมาณนี้ส่วนอันนี้ส่วนอันที่เพิ่งคำนวณไปนี้จะเป็นสูตรนี้นะคะ ถ้าจะเอาให้ดูก็คลิปจะยาวเลย สูตรนี้เมื่อกี้ลืมเขียนค่ะท่านผู้ชมพอดีเขามีอยู่2สูตรนะคะ มี2สูตรพี่ช้างก็ลืมไปมันต้องเอาเขียนทั้ง2สูตรเลยนะคะ ลืมเขียนนะคะ ประมาณนี้ก่อนค่ะ ก็ อย่างเช่น ตัวนี้ก็3 4 8นะคะ3 4 8ก็ลงแล้วตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะอธิบายนะคะทำไมมันสีแบบงงไปหมดเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวอธิบายค่ะ อันนี้ที่พี่ช้างบอกเขาชนกันทั้ง4ตัวนะคะชนกันทั้ง4ตัวก็เอามาลง ทาง2สูตรเลยนะคะ ยังมีสูตรอันนี้ยังไม่ได้ลง นี่เห็นไหมคะที่เขาไม่ชนกัน เดี๋ยวพี่ช้างลงให้เนาะ ลงให้นะคะ ไว้ลงไปข้างบนนี้ อีกสูตรนี้ ก็วางที่ตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายนะคะไม่ต้อง กลัวว่ามองไม่เห็นนะคะ ก่อนหน้านั้นเราคิดไปแล้วว่ามันมีกี่ตัวนะคะที่นี่ เว้ยพี่ช้างเอามาเขียนเพิ่มนะคะเอามาเขียนเพิ่มก็เดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นแบบนี้ค่ะ เลข4นี่มีกี่ตัวนะคะเรามานับใหม่1ตัวนะคะเลข4นะ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัวนะคะ เลข4ของเรามี6ตัวเดี๋ยวเรามาเขียนกันค่ะ เอามาดูเลขสามกัน หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัวค่ะ เลขสามนะ มีห้าตัว พอดีเมื่อกี้ไม่ได้เขียนลงไป ตรงนี้มา มาดูเลขห้ากันค่ะ เลขห้านะคะ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัวนะคะ เลขห้าเรามีแค่สี่ตัวเองค่ะ มาดูเลขแปดกันค่ะ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ย สี่ โอ้ย สามตัวแล้วเนาะ สี่ตัว เลขแปดของเรามีแค่สี่ตัวเองนะคะ เลขแปดของเรา มีแค่สี่ตัว เลขเก้ามีสองตัวไม่เอาค่ะ เลขเจ็ดก็มีสองตัวไม่เอานะคะ เลขสองก็มีสองตัวนะคะ หากว่าท่านอยากจะเอาก็เอาเลย แต่ว่าพี่ช้างไม่ได้เขียนลงมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ตัวที่เด่นที่สุด โอ้ย คลิป ตัวเด่นที่สุดก็คือตัวนี้ กับตัวนี้นะคะท่านผู้ชม นี่นะ สาม สี่ ห้าก็แล้วกันนะ แต่ตัวห้ากับตัวเลขห้ากับตัวเลขแปดเนี่ย มันจะเป็นตัวกันนะคะท่านผู้ชม เป็นตัวกันตัวนี้นะคะ แต่ส่วนตัวสี่กับสามเนี่ย จะเป็นตัวเด่นนะท่านผู้ชม 10 ล่างนะ หลักสิบล่างนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาพบกันหลักหน่วยล่าง เอามาลงหลายๆสูตร แล้วก็เอามารวบรวมกันทั้งหมดแบบนี้นะคะ มีประมาณนี้นะ แคปไว้ก็ได้นะ อันนี้จะเป็นตัวที่ชนนะคะ อย่างเช่น สมมติว่านี่เลขสามชนกันกี่ตัวก็อยู่ฝั่งนี้นะ เลขสี่ชนกันกี่ตัวอยู่ฝั่งนี้ ห้าชนกันกี่ตัวอยู่ฝั่งนี้ อันนี้ไม่มีนะคะ มีแค่สองตัวเอง เราไม่เอาแล้วนะ อันนี้ก็ชนกันสี่ตัวนะคะ ตัวกันตัวรองก็สองตัวนี้นะคะ ห้ากับแปดนะคะ ก็มาวางนี่แล้วนะ ส่วนนี้กับนี่ก็สี่กับสามก็มาวางตรงนี้แล้วนะคะ ก็ขอให้ท่านจงโชคดีเฮงๆรวยๆค่ะ เดี๋ยวมาพบกันหลักหน่วยล่างคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ ได้ไหมนะ